สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชนะทีมจีนไปด้วยสกอร์ 3-2 เซต ในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก ปี 2022 นัดที่ 4 เกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ต้องเจอกับทีมมหาอำนาจวงการวอลเลย์บอลอย่างทีมจีน ซึ่งก่อนเกมหลายคนมองว่ามันเป็นไปได้ยากที่จะล้มทีมจีนแถมในเกมนี้นักวอลเลย์บอลหญิงอย่างทัดดาวก็มีอาการบาดเจ็บอีกด้วย แต่สุดท้ายทีมนักตบไทยก็สามารถทำมันได้สำเร็จ โดยการชนะทีมจีนไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 เซตอย่างสุดมัน ซึ่งในเกมนัดต่อไปทีมไทยต้องเจอกับทีมแคนาดาในวันที่ 14 มิถุนาเวลา 14 นาฬิกา เรามาฟังกันว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อชัยชนะของทีมชาติไทยในครั้งนี้ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นที่ 1 ของชาวต่างชาติ โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่าทีมไทยชุดนี้พวกเขาทำสิ่งที่น่าเหลือเชื่ออีกครั้ง นี่มันยอดเยี่ยมมากๆในทุกๆคะแนนที่ทีมไทยได้ ยินดีกับทีมไทยด้วยที่สามารถชนะจีนไปได้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมา ทีมไทยมีโอกาสในการผ่านเข้ารอบ 8 ทีม พวกเขามีการเล่นที่หลากหลาย ซึ่งความตัวเล็กของทีมไทยชุดนี้ไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความเสียเปรียบเลย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา เขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า ก่อนเกมทุกคนเชียร์ไทย แต่ก็ยอมรับว่ามันยากที่จะชนะจีนได้ แต่เมื่อจบเกม ทีมไทยสร้างความเหลือเชื่ออีกครั้ง พวกเขาทำได้ยอดเยี่ยมจริงๆ มันน่าชื่นชม ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงนักวอลเลย์บอลสาวไทยตรงนี้นะครับว่าฉันรักสาวไทยเหล่านี้ พวกเธอมีความสามารถที่ยอดเยี่ยม และมีความน่ารักที่รอยยิ้ม นี่คือเสน่ห์ของทีมไทยชุดนี้จริงๆ หวังว่าพวกเธอจะทำผลงานได้ดีแบบนี้ในทุกเกมนะ ความคิดเห็นต่อมา ทีมไทยชุดนี้เล่นได้ลงตัวกันมาก ทั้งเกมรับและเกมรุก นี่คืออนาคตใหม่ของวงการวอลเลย์บอลหญิงไทย เราจะได้เห็นการพัฒนาของทีมไทยชุดนี้ต่อไปแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า ถึงแม้ว่าเกมนี้จะไม่มีทัดดาวที่ได้รับบาดเจ็บจากนัดที่แล้ว แต่ต้องยอมรับว่าพวกเขามีเกมรับที่ยอดเยี่ยม ซึ่งความยอดเยี่ยมในเกมรับวันนี้เป็นหัวใจในการล้มจีน มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนนี้ หลายคนมองว่าจีนเล่นผิดฟอร์ม แต่ถ้าใครได้ติดตามทีมไทยอยู่ตลอด จะทราบดีว่านี่คือทีมไทยที่มีความแข็งแกร่ง พวกเขาสมกับเป็นม้ามืดที่จะผ่านเข้ารอบต่อไป ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่านี่มันเป็นชัยชนะที่สวยงามมากจริงๆของทีมไทย พวกเธอสามารถจัดการกับทีมชั้นนำอย่างเซอร์เบียและจีนลงไปได้ ทีมไทยชุดนี้น่าสนใจมาก ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงเกมในวันนี้ว่า สิ่งหนึ่งที่ได้เห็นในเกมนี้คือ กองเชียร์ในสนามทุกคนต่างพากันเชียร์ทีมไทย ทีมไทยนั้นเป็นที่ยอมรับและชื่นชอบของแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกแล้วจริงๆ หวังว่าพวกเธอจะเก็บชัยชนะเพิ่มขึ้นอีก มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา ความพยายามของสาวไทยร่างเล็ก มันน่าเคารพมาก พวกเธอแสดงให้เห็นถึงความกล้าหาญอีกครั้ง เมื่อต้องเจอกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างจีน ยอดเยี่ยมมากสาวไทย ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อทีมไทยชุดนี้นะครับว่า เห็นได้ว่าทีมไทยชุดนี้หลายคนอายุยังน้อยอยู่เลย พวกเราจะได้เห็นถึงการพัฒนาของพวกเธอในอีกหลายปีนี้ และทีมไทยจะกลายเป็นทีมชั้นนำของโลกแบบจีนแน่นอน ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า หญิงไทยเหล่านี้ทำฉันเสียน้ำตาอีกครั้ง พวกเธอช่างมหัศจรรย์จริงๆ ฉันเชื่อว่าพวกเธอจะสร้างสิ่งที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ในอีกหลายเกม ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความประหลาดใจตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยบ้าไปแล้ว พวกเธอจัดการกับเซอร์เบียและจีนได้ นี่มันอะไรกัน ถึงแม้ว่ารูปร่างจะเสียเปรียบ แต่วิธีการเล่นนั้นสุดยอดมาก มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนต่อมา เขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า ฉันยังมีภาพติดตากับทีมไทยที่มี 6 เซียนอยู่เลย แต่พวกเธอได้ทำให้ฉันต้องคิดใหม่ ว่านี่คือทีมไทยชุดใหม่ที่แข็งแกร่งมาก เวทีเนชั่นลีกปีนี้เป็นของทีมไทยแล้ว ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมา ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกครั้งนี้ ทีมไทยได้เริ่มต้นได้อย่างยอดเยี่ยม และมันก็ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาจัดการกับทีมจีนได้ ฉันยินดีกับชัยชนะครั้งนี้ของพวกคุณด้วย จากบราซิล ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า ทีมจีนเป็น top 3 ของโลก และเป็นเบอร์หนึ่งของเอเชีย มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะชนะพวกเขา แต่ทีมไทยจัดการลงไปได้ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนี้ ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวด้วยความประหลาดใจตรงนี้นะครับว่า โอ้พระเจ้า ทีมสาวไทยยอดเยี่ยมมาก ไม่น่าเชื่อว่าพวกเธอจะชนะทีมจีนได้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น นักวอลเลย์บอลของไทยทุกคนต่างพากันสนุกสนาน มันเป็นพลังบวกให้กับคนที่กำลังชมพวกเธออยู่ น่าประทับใจจริงๆ ความคิดเห็นต่อมา สุดยอดมากทีมไทย พวกเธอเป็นสาวที่ตัวเล็ก แต่หัวใจใหญ่มาก ทีมจีนนั้นแข็งแกร่ง แต่ทีมไทยนั้นก็มีการเล่นที่หลากหลาย ขอชื่นชมนักวอลเลย์บอลและโค้ชของทีมไทย ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่าฉันติดตามทีมไทยมาหลายปี พวกเขาจะเล่นกันด้วยความสุขและความสนุก มันทำให้พวกเธอมีฟอร์มการเล่นที่ดีมาโดยตลอด ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่า รอบ 8 ทีม มันไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ของทีมไทยแล้ว พวกเธอแสดงให้เห็นจาก 4 นัดที่ผ่านมา นี่ถือว่าเป็นความสำเร็จครั้งยิ่งใหญ่ของวอลเลย์บอลหญิงไทย มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนนี้ รอยยิ้มแห่งความสุขนั้น มันช่างน่าประทับใจ ฉันสนุกที่ได้เห็นการแข่งขันของทีมไทยทุกเกม และยิ่งทีมไทยชนะได้ มันยิ่งทำให้ฉันฝันดี ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่า กองทัพนักตบไทยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และพวกเธอก็นำความสามารถนั้นมาใช้ในเวลาที่เหมาะสม มันถึงเวลาของทีมไทยที่จะก้าวไปอยู่ในท็อป 10 มาต่อกันที่ชาวต่างชาติคนนี้ เขาได้มากล่าวสั้นๆตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยชุดนี้ร้อนแรงมาก พวกเธอได้แซงหน้าเกาหลีใต้และญี่ปุ่น แถมยังสามารถชนะจีนได้อีกด้วย มันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงนักวอลเลย์บอลหญิงไทยคนหนึ่งนะครับว่า พิมพิชยา เธอคือสุดยอดนักวอลเลย์บอลในใจฉัน นี่เป็นรายการแจ้งเกิดที่สมบูรณ์แบบ หวังว่าเธอจะพัฒนาต่อไปเป็นแนวหน้าของวงการวอลเลย์บอล และนี่ก็เป็นความคิดเห็นสุดท้ายของชาวต่างชาติที่มีต่อนักวอลเลย์บอลหญิงไทยในเกมนี้นะครับว่า ยินดีกับทีมไทยด้วย ทุกอย่างมันคุ้มค่าต่อความพยายามที่จะรักษาในทุกๆคะแนน จงทำให้ทุกเกมมีความสุข และมันจะออกมาดีแบบนี้เอง และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ เมื่อวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย สามารถชนะทีมชาติจีนไปด้วยสกอร์ 3-2 เซต ในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2022 นัดที่ 4 หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ